ต็มตรงนี้นะครับ
ที่มีในตอนนั้น ที่ฉันและเธอเคยเป็น ชอบเหรอ ก็ที่มันเคยมีเธออยู่ตรงนั้น ตอนนี้ไม่มีใคร มันเป็นแค่ความฝัน อยู่กับแก้วที่มันลีบางๆมันทำให้ฉัน นั้นคิดถึงเธอ ไป
อากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับสยามสแควร์วันเนอนะครับ จะ มาอัปเดตนักท่องเที่ยวหรือว่าอัปเดตการแสดงของน้องๆวันนี้ว่าจะแสดงหยังให้ชาวต่างชาติได้รับชมนำกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 7 เด้อนะครับ 7 กันยายน 2000 วันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 นะครับขณะนี้เวลา ทุ่มกว่าๆนะครับบ่าวกิแหล่งก็ อัปเดตบนถนนคนเดินสยามสแควร์วันว่าเพิ่นจะมาแสดงหยังให้ คนเบิ่งว่าคนนักท่องเที่ยวจะคึกคักบ่จั่งซี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นไทยหรือว่านักเรียนไทยนะครับ กลางคืนสวยงามล้ำสมัยจริงๆนะครับ ตามตึกตามห้าง ศิวิไลซ์ซะเหลือเกินนะครับ จุดนี้นะครับ หลายคนมาเดินกะถูกใจแล้วก็ชอบนะครับ จุดนี้บอกได้เลยนะครับ สวยงามศรีวิไล สำคัญนะครับ จุดนี้เป็นกลางเมืองซั้นเด้นะครับ ขึ้นชื่อว่าสยามนะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวต้องเยอะแน่นอนนะครับ ถ้าผู้ใดที่ต้องการเที่ยวยามค่ำคืนบอกไว้เลยจุดนี้ ตอบโจทย์มากๆนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้อนะครับเพิ่นจะ มีงานการแสดงให้ได้รับชมตลอดนะครับ ของเด็กๆไทยนะครับที่มาโชว์ความสามารถให้นักท่องเที่ยวได้รับชม วันนี้คนก็เดินสวนสายสวนสายไปมานะครับ กลางคืนเบิ่งความสวยความงามนะครับ เปรียบเสมือนกลางวันเลยนะครับ แทบจะไม่มีกลางคืนนะครับ คนเดินไปเดินมานะครับพี่น้อง บางคนก็สิบอกว่าเพิ่นมาหยังกันน้อคือหลายแท้นะครับ เบิ่ง เยอะจริงนะครับ ชาวต่างชาติมาก็ถ่ายรูปนะครับพี่น้อง เมื่อมาเห็นกลางคืนเมืองไทยสวยแบบนี้ ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับ เมื่อเห็นเด็กไทยแสดงสิ่งนี้นะครับ น่าจะมีวงข้างหน้านะครับ เพิ่นแสดง ไม่มีค่ำคืนไหนที่ไม่คึกคักนะครับพี่น้อง จุดสยามสแควร์วันคึกคักตลอด โอ้ เพิ่นจะรวมตัวกันข้างหน้านะครับ
บางทีเส้นผมของเราอาจเปลี่ยนไป วันที่เลยไป วันที่ไม่แคร์ฉันไป แต่ว่าความรักยังพูดไปไม่
ครับ โอ้ เผลอแป๊บเดียว บ่ฮู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหนแล้ว
ไปมายังวงใหญ่
เยอะจริงๆ นะครับ คนเดินยามค่ำคืน ศรีวิไลมากๆ เรืองแสงสวยงามนะครับ ทางนั้นก็มีอีกวงนะครับพี่น้อง มีแต่เด็กๆ หรือว่าน้องๆ นักเรียนมาแสดงให้ชาวต่างชาติได้รับชมนำกันนะครับ เบิ่งทางนั้น โอ้โห คึกคัก เบิ่งครับอ๋อแต่จุดนี้นะครับบอกไว้เลย กลางคืนค่ำคืนมาคนเดินเยอะแยะมากมายจริงๆว้าว เยอะจริงๆครับพี่ๆทุกท่านวันนี้นะครับ
คุณว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุณว่าเพิ่งคิดถึงมาที เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นไง เธอช่วยหัวใจ
ข้างนี้ก็หลายนะครับหลายคนก็มาชมวิวข้างนี้นะครับ หลายคนก็มาออกกำลังกายนะครับจุดนี้ วันนี้นะครับมีงานอยู่ สยามพารากอนเนี่ยเด้อนะครับก็เลยทำให้คน ไม่คึกคักกว่าทุกๆวันที่บอกแหล่งเคยมานะครับแต่ว่าจุดนี้นะครับพี่น้องโล่งโปร่งใสสบายสบายเหมาะมากๆในการมาเดินเล่นของหลายคนนะครับ ยามค่ำคืนเมืองไทย ข้างๆบอกแหล่งนี่คือตึกสยามสแควร์เด้อนะครับ ถ้าเราออกไปตรงนี้ก็จะเป็น MBK Center นะครับออกไปได้นะครับพี่น้องสูงๆใหญ่ๆดำๆนี่ตึกสยามสแควร์นะครับ คนเดินมาหลายนะครับสยามสแควร์วันก็เป็นจุดใจกลางก็ว่าได้นะครับ อีกครั้งก็ไป MBK Center อีกครั้งก็ไปนะครับ ตรงนี้ไปสยามพารากอนก็ได้นะครับพี่น้องมองไปทางนี้ ถึงเหมือนกันนะครับ คนจะมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้ก็เริ่มหลายแล้วนะครับ ตรงสยามสนะครับ ยามค่ำคืนคนเดินหลายนะครับ แต่ว่าตรงกลางเพิ่นจะไว้ให้นักแสดงมาแสดงนะครับ คึกคักมากๆ เมืองไทยคึกคักตลอดนะครับพี่น้อง กลางคืนสวยจริงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวกิแหล่งก็พาเดินส่ำนี้เด้อนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ เห็นการแสดงของน้องๆเด็กๆนะครับ วันนี้บ่มีแสดงแบบแสดงสดนะครับพี่น้อง มีแต่คาราโอเกะ ไม่เล่นดนตรีสดนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่ๆทุกท่าน กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งด้วยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เต้นอยู่นะเนี่ย